มันจักโมงครับ
เออคนเดียว โอ้บ่เคยเห็น
เขาก็เห็นเขาก็หูแต่ว่ามีกล้อง
มันหกสิบอยู่ที่บรัว
มันก็หมุนไม่ได้แล้วครับมัน
อ๋อกล้องหันหน้าเตียนมาเนี่ย ของเนี้
เงินเงินอยู่ในนี่
กับใส่กระเป๋าไว้
เงินเงินอยู่นี่
เอออยู่หั่นล่ะ
เอาอยู่นี่บ่ครับ
บ่บ่มันเอาไป
ยามยาม
กระเป๋าเงินมันเอาไปแล้ว
เอาไปเมื่อกระเป๋า
เอาไปเมื่อกระเป๋า
แต่ว่ากระเป๋าเงินอยู่ในยามบ่ แต่ว่ายามเต็งไว้
แม่นบ่ครับ
ก็เฮ้ย
เออเรียกแล้ว
มีแต่ตัวเงิน
ตอน ผมเขามา
โอเคครับเดี๋ยวเปิดไว้ให้
ข้างหน้า
อาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยครับไอ้คนร้ายเข้ามายังไง
เออคนร้ายไม่ยิ่ง
ครับ
อ่ามามันมาจอดมอเตอร์ไซค์ จอดมอเตอร์ไซค์แล้วมันก็เลยถามว่า หนู ได้รับคำสั่งจากอนามัย อ่ามาพ่นยา
ครับ
เอ้า มาพ่นยาจังไดคือจังมาผู้เดียว เออคือบ่มีอสมมีหยังก็ว่าไปถามมันอยู่
ครับ
อ่าเร่งด่วนว่าซั่นคำสั่งเร่งด่วนว่าซั่นมันว่า สั่งเร่งด่วน ที่นี่ อ่า เอา มาจากอนามัยใสอนามัยหนองนาคำ
ครับ
อ๋อ คือมาผู้เดียว มันด่วนว่าซั่น บาดนี้ก็เลยเอา ถ้าเป็นอนามัยสั่งมากอะเขาเขามานี้ว่าซั่นเนาะ
ครับ
ประตูนี้ หมามันนอนอยู่หัน
ครับล็อกบ่ครับตรงนี้
บ่ล็อก
บ่ล็อก
บ่ล็อก หมามันนอนอยู่หันแล้วบาดนี้หมามันก็อยู่พ่อหมาแต่มัน
ครับ
มันบ่กล้าเข้ามา อ่ามันบ่กล้าเข้ามา
อาจารย์อยู่ไสครับนั่ง
เอ่อผมก็นั่งอยู่เตียงนี่นั่งอยู่นี่
ครับ
นั่งอยู่นี่ ที่นี่มันบ่กล้าเข้ามานี่ กาเมื่อเวลาสิ่งที่มันต้องการมันผ่านไปแล้วก็เลยคิดว่าโอ้ มึงบ่กล้าเข้ามานี่บัดใดมันเกี่ยวกับตัวนี้ตัวนี่ว่าซั่นเกี่ยวกับกล้อง
มีกล้อง
เออเกี่ยวกับกล้อง บาดนี้มันก็เลย ที่มันได้เข้ามาได้บาดนี้มันเลยขออ้อมไปพุ่น ขอขออ้อมไปข้างกะตีทั้งนั้นอ้อมไปอ้อมเขาเขามามีประตูตรงนี้ทั้งนั้น
ครับ
มันก็เลยเข้ามา
ย่างมาทางนี้เลย
เออมันก็ย่างเข้ามานี่เลย
เข้ากุฏิไป
แล้วบาดนี้ มันก็เลย ยานี่ทาพ่นแล้ว เข้าไปบ่ได้เด้ว่าซั่น
ครับ
สามสิบนาทีจังสิเข้าไปได้
ครับ
อ่ามันบอกหลวงพ่อ อ้าว ยาหยังคือจังสิห้ามเขาห้ามนั่นเจ้าของพ่นก็คือสิพ่นได้ว่าซั่นผมว่าเนาะ บาดนี้ก็เลยอ๋อ พอมันเข้าไปปุ๊บ บาดนี้เข้าไปปุ๊บมันก็เข้าไปไปพ่นบนห้องห้องหลวงพ่อนอน
ครับ
คนห้องหลวงพ่อนอนบาดนี้มันก็ เอามันก็สิเอา อ่าลิ้นซัก ดึงลิ้นซักออกมาซะแล้วก็
ครับ
คือลิ้นซักนั้นที่ใส่กุญแจนั้น มันคุ้มให้หลวงพ่อนี่ เอาเขียนชื่อนามสกุล
อืม
เขียนชื่อวัด เขียนชื่อสำนักสงฆ์ มันมันมันบอกหลวงพ่อ
ครับ
แล้วที่นี่ก็เลย ก็เลย ได้ไปเปิดลิ้นซัก เอาอัน ใบสุทธิ
ครับอืม
ใบสุทธิ บาดนี้คันได้ใบสุทธิออกมา มันก็ยังบ่เข้าไปดอกตอนนั้น แต่ว่ากระเป๋ากับยามอันใส่อัน เงินนั่นก็ว่างอยู่หั่นละ ที่นี่ มันก็หลวงพ่อก็บ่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 ใส่จะเขียนบ่อยากเขียน ทำท่าบ่มีเอ่อ บ่มีสอบ่มีหยัง
อืม
มันก็ คุ้มหลวงพ่อเขียนเขียนมันก็พ่อ หลวงพ่อหยิบสอหยิบกระดาษมันก็เลยเข้าไปมัน
ครับ
พอเข้าไปมันก็สิไปเอาอันนั่นตัวบัด ไปเอาอันนั่นซะแล้วก็
ตอนพ่นนี่หลวงพ่ออยู่ข้างในบ่
บ่มันทำมันบ่ให้เข้าไปใกล้เลยเออบ่ให้เข้าไปใกล้
บ่ บ่ให้เข้าไปเลย ใช้เวลาโดนบ่เข้าไป
ประมาณ หกเจ็ดนาทีนี่ล่ะ
ครับ
บ่โดน มันเข้าไป มันพ้น บาดที่นี่พอมัน เอาอิหยังเอากระเป๋าเงินออกมาแล้วในมันได้กระเป๋าเงินแล้วมันเลยออกมา
ครับ
มันออกมามันว่าอย่าเมิด อย่าเมิดสิไปเอายาก่อนว่าซั่น
ครับ
เอาสิไปเอาไสว่าซั่น อ่าหลวงพ่อว่ามัน อ่า ก็สิไปเอาพุ่นแล้วว่าซั่นศาลาอนามัยพุ่นแล้วว่าซั่น
อืม
อันนี้ก็เลยพอมันหนีแล้ว ก็เลยเอิ้นผู้ใช้อยู่ใกล้กันนี่ผู้ใช้มานี่ว่าซั่นดอก แม่นจังใดเขาล่วงเลยเด้เดี๋ยวนี้ว่าซั่นดอกพาผมเข้าไปตรวจไปเบิ่งดูมันเอาอีหยังแนวว่าซั่นดอก
อืม ครับ
ก็บ่เห็น
เข้าไป บ่เห็นกระเป๋าเงิน เงินเงินหลายปานใดครับ
บ่ เงินนี่ห้าหกพันนี่ละ
เป็นเงินได้มาจากไสครับ
โอ้เงินนี่ เป็นสังฆทานที่เขาเจ้าบริจาคสังฆทานหันเที่ยนั่นเที่ยนี่ก็เก็บหอมรอมริบไว้ อ่ามีบุญมีงานงานวัดนั่นวัดนี่ก็ไปทานน้ำเพิ่น
อืม ครับ
อันนี้ก็เตรียมสิไปผาป่าวัดนิโรธอยู่
ครับ ก็เงินส่วนนี้เอาไว้เฮ็ดบุญ
เออไปเฮ็ดบุญไปเฮ็ดบุญ
ครับผม
บาทดี
จำรูป จำหน้าตาได้บ่ รูปคนจั่งใด
คนอยากอยากอยากขาวอยู่ดอกแต่
อายุประมาณเท่าใดครับ
อายุนี่ประมาณอย่างสูงกว่าสามสิบกว่านี่ละ
ครับ ผมสั้นผมยาวครับ
ผม
สั้นหรือยาว
ผมสั้น
ผมสั้น ใส่เสื้อ
ว่ามันผมสั้นละ
ใส่เสื้อสีหยังครับ สี จื่อได้บ่ครับ
โอ้จื่อบ่ได้แล้วว่าไง
กล้องวงจรปิดยังเปิดได้บ่
มันเอากระดาษปิดไว้ไหมพี่
บันทึก บ่มัน คันปิดนี่ต้อง เวลาย่างเข้าไปก็ต้องเห็นตั่วครับ
เพราะมันมันต้องหมุนมันต้องเบิ่งหมุนตรง
เขาเป็นอะไรกับหลวงพ่อครับ
เป็นลูกสาวค่ะ
ครับผม เห็นว่า กล้องเราติดไว้ทำไมนะครับ
วัตถุประสงค์ที่ติดกล้องก็คือหลวงหลวงตาใช้โทรศัพท์ไม่เป็น
อืม ครับ
ก็คือจะไว้ในการสื่อสารแล้วก็ดูแบบภาวะการเจ็บป่วยของหลวงตา
ครับหลวงตาป่วยเป็นอะไรบ้างครับ
ค่ะ ก็คือแกเป็นกรดไหลย้อน
อือฮึ
อย่างเดียวค่ะ
ครับ
ค่ะ
เห็นตอนเกิดเหตุเป็นไงบ้างครับ เห็นว่ามีสัญญาณเตือนมา
ค่ะ มีสัญญาณเตือนเข้าไปที่มือถืออยู่ค่ะ แต่ว่าก็คือนึกว่าเป็นแบบเหมือนหลวงตาเข้าห้องปกติ
อือฮึ
แต่ก็ไม่คือไม่ได้เอะใจก็คือทุกวันหลวงตาก็จะเข้าห้องมันก็จะเตือนมันก็มีสัญญาณ แต่ว่าพอมาเปิดดูก็เห็นแต่เขาเอาไอ้กระดาษไปปิดตรงกล้องนะคะ
อืม มันมืดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราเอะใจอะไรไหมครับตอนนั้น
แล้วทีนี้ก็มี หลวงปู่ที่วัดโทรหา บอกว่ามันมีคนมาขโมยเงินหลวงตาค่ะ
ครับ
ค่ะ
อยากฝากอะไรถึงคนที่ขโมยหลวง เงินหลวงตาหน่อยครับ
ก็คืออ่า ถ้าอยากได้นะก็คือให้มาขอดีกว่า ไม่ใช่มาลักขโมยแบบนี้
ครับ
ค่ะ คือไม่ได้อยากได้เงินคืนหรอก แต่ว่าให้มี สามัญสำนึกอะค่ะ
คิดว่าเป็นคนแถวนี้ไหมครับ
คิดว่าน่าจะอยู่ละแวกใกล้ๆนี่แหละค่ะ
ครับ เราถึงรู้การเคลื่อนไหวเลยเนาะ
ใช่ค่ะ